ข่าวค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ อะไรยังไงฟาเกอร์เชื่อผีไม่บ้าจี้ซื้อเบอร์เก้มาร่วมทัพหรอกนะ โดยพอล พาร์คเกอร์อดีตนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะไม่เชื่อนะว่าสโมสรเก่าจะซื้อซันเดอร์เบเก้กองกลางของเบิร์นลีย์มาร่วมทัพโดยก่อนหน้านี้ทางด้านของ จี อาร์ เอ็น ติกเล่นเล่าข่าวเลยนะว่าปีศาจแดงที่กำลังมองหามิดฟิลด์คนใหม่โดยที่วางเบอร์เก้เป็นมือหนึ่งในทางเลือกหลังจากที่การเจรจากับทางด้านของปารีสแซงต์แชร์กแมงซื้อมานูเอลอูกาเซ่ไม่คืบหน้าเท่าที่ควรนักอย่างไรก็ตามทางด้านของปาร์เกอร์เองก็ไม่อยากจะเชื่อกับข่าวที่ออกมาถึงขนาดพูดติดตลกเลยนะว่าแมนยูเองนั้นคงไม่ซื้อเบอร์เก้จริงไม่อย่างนั้นคงจะได้เปลี่ยนสถานะจากทีมรุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาหนีตกชั้นดึงซันเดอร์สเบอร์เก้ตกชั้นมาแล้วมากถึงสองครั้งโดยพาร์เกอร์กล่าวกับทางด้านของโบนัสโค้ชเบส ดอท ซี โอ นะฮะ ดอท ยู เค บอกว่าผมเนี่ยคิดว่ากับทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแล้วเบิร์นลี่สองครั้งเลยนะเขาคงไม่ใช่ตัวนำโชคสักเท่าไหร่นักใช่ไหมแมนยูไม่อยากจะตกชั้นจากที่ มีเป้าหมายจะไปเล่นแชมเปี้ยนลีกในครั้งนี้หรอกนะ อาจจะแค่สื่อที่พยายามจะเล่นข่าวเรื่องนี้แต่ว่าแมนยูต้องการจะมองหามิดฟิลด์สักคนหนึ่งและดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่ได้เงินในการกลับมาจากทางด้านของฝั่งกาเซมิโร่ เพราะว่าดูแล้วเขาคงจะไม่ย้ายไปตะวันออกกลางในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะ โดยทางมิดฟิลด์เป็นจุดที่ต้องเสริมความแข็งแกร่งอย่างแน่นอนไม่ว่าพวกเขาจะขายสกอตต์แมคโทมิเน่หรือก็ตามทีพวกเขาก็ยังต้องการผู้เล่นอีกคนอยู่แล้วคุณไม่สามารถจะพึ่งพาสกอตต์แมคโทมิเน่ได้ถ้าคุณพึ่งใครสักคนหนึ่งที่กำลังทำประตูได้แต่ว่าสัมผัสได้เพียงแค่เจ็ดครั้งในเกมเดียวเขาจะไม่สามารถมีอิทธิพลต่อเกมได้มากมายพอหากเขายิงไม่ได้ในครั้งนี้ คุณต้องการมากกว่านั้นหรอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ากาซิเมโร่ถูกพิจารณาว่าจบไปแล้ว หากคุณมองว่าเบรโน่ เฟอร์นันเดส และก็คอบบี้ไมโนเป็นผู้เล่นกองกลางคนสำคัญที่มีอยู่ แมนยูคงต้องดิ้นรนอย่างหนัก พวกเขาต้องการผู้เล่นอย่างน้อยอีกสองคนในทีม เว้นแต่ว่าจะมีดาวรุ่งที่พุ่งขึ้นมาอีกคน ซึ่งผมก็ไม่รู้ในครั้งนี้เลยนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงมิเลนสตีนมองเทนฮากให้ทีมเล่นเกมรับมากจนเกินไป โดยทางด้านของเบรเน่มิเลนสตีนนะฮะอดีตผู้ช่วยของเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันมองว่าเอริกเทนฮากวางแผนให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองถอยลงไปเล่นเกมรับมากจนเกินไปและควรจะเล่นเกมรุกให้ได้มากกว่านี้โดยแม้ว่าจะมีแชมป์ เอฟ เอ คัพติดมือเมื่อฤดูกาลที่แล้วแต่ว่าการจบแบบที่แปดในลีกซึ่งถือว่าต่ำที่สุดของสโมสรในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นที่วิจารณ์กันเป็นอย่างมากซึ่งทางมิเลนสตีนเองก็วิเคราะห์บอกว่าเทนฮากไปห่วงเน้นเกมรับมากจนเกินไปและชี้นะว่าทีมต้องการจะเล่นเกมรุกในครั้งนี้มากกว่านี้ ผมเองก็เห็นความหงุดหงิดใจที่เอริกเทนฮากต้องเจอนะ ฐานะที่เป็นผู้จัดการทีมแมนยู มิเลนสตีนที่กล่าวกับทางด้านของบอยสปอร์ต โดยเมื่อเขาหลบหลับตาเขาก็คงจะถามตัวเองว่าทำไมแมนยูถึงยังไม่สามารถจะเล่นได้แบบเดียวกับสมัยที่เขาคุมอาแจ็คได้ผมรู้จักกับเขาในตอนที่เขาคุมอาแจ็คนะ และทั้งสองก็ต่างกันราวฟ้ากับเหว เขาบอกว่าเขาไม่ได้มีผู้เล่นที่จะเล่นแบบนั้นได้หรอกนะ แต่ผมคิดว่าเขานั้นมีทัศนคติกับการเล่นเกมรับมากจนเกินไป มากกว่าที่จะบุกไปข้างหน้าซะอีกนะ พวกเขาต้องเล่นเกมรุกแล้วก็กดดันคู่แข่ง บินให้บีบให้คู่แข่งเนี่ยเล่นผิดพลาด และก็เสียการครองบอลอย่างรวดเร็ว แมนยูมีผู้เล่นหลายคนที่สามารถจะเล่นงานฝ่ายตรงข้ามได้ แต่ทีมกลับถอยลงมาลึกจนเกินไป ซึ่งนั่นทำให้เกมรับกับเกมรุกนั้นมีระยะห่างมากจนเกินไปในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะ ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงผีตัดรำคาญ จ่ายวานบิสก้า ห้าจุดหก ล้าน เพื่อจะขับพ้นทางในครั้งนี้ โดยสโมสรแมนยูยอมทำทุกทางนะฮะเพื่อจะเขี่ยแบ็คขวาฉายา ไอ้แมงมุม อารอน วานบิสซาก้าพ้นโรโอแชฟฟอร์ด แม้ว่าสุดท้ายจะวอดวายเพิ่มอีกประมาณกว่า เจ็ด หลักนะฮะ และความสบายใจเคลียร์รันเวย์รอแข้งใหม่มาเสียบแทนโดยการรายงานข่าวจากเดอะมิเรอร์ฟุตบอลบอกว่าปีศาจแดงเองนั้นบรรลุข้อตกลงในการขายวานบิสซาก้าให้กับเวสต์แฮมได้แล้วจำนวน สิบห้า ล้านปอนด์แต่ความล่าช้าด้านเงื่อนไขส่วนตัวที่ขุ่นค้อนไม่สามารถจ้างดาวเตะวัชบารายนี้ที่จำนวน เก้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ส่งผลให้ทุกอย่างตรงค้างตึงพักใหญ่เลยนะโดยท้ายที่สุดแล้วก็เป็นทางฝั่งแมนยูตัดคำรำคาญเซ็นจ่ายขวัญถุงไปอีก ห้าจุดหก ล้านปอนด์ที่เป็นส่วนต่างจากสัญญาฉบับใหม่ในถิ่นลอนดอนสเตเดียมสร้างความพอใจแก่ทางด้านของ เอ ดับเบิลยู บี จนยอมเก็บข้าวของนะฮะล่องใต้คืนเมืองหลวงทันที โดยเช้าวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองเมื่อทางด้านของวานบิสก้าทำการตรวจร่างกายกับสโมสรใหม่เพื่อเตรียมเซ็นสัญญา ห้า ปีปักหลักร่วมงานเฮดโค้ชจูเรนโรเปติกีทันทีซึ่งอารอน วานบิสก้าแจ้งเกิดจากทางด้านของกับทางฝั่งคริสตัลพาเลซทีมกรุงลอนดอนเช่นกันจนได้ย้ายไปที่แมนยูในช่วงปี สองพันสิบเก้า เรทอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ล้านปอนด์ทว่ากว่า ห้า ปีไม่สามารถจะปักหลักสม่ำเสมอลงเล่นแข่งรวมแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบ นัดในทุกรายการทำไป สอง ประตูในขณะนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงคอริเยอร์ไม่หยุดพอใจแค่เด็กปั้นคิวสองร้อยห้าสิบเอ็ดเดบิวต์ผีนะ โดยทางด้านของโทบี้คอริเยอร์กองกลางผลผลิตจากอะคาเดมี่ประทับใจการที่ได้เล่นให้กับทางทีมชุดใหญ่เป็นครั้งแรกอย่างเป็นทางการในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์นัดเมื่อวานนี้แต่มันก็แค่ก้าวที่หนึ่งยังมีเส้นทางอีกยาวไกลให้ไต่เต้าเพื่อจะยืนหยัดเข้าไปในวงการอย่างมั่นคงในครั้งนี้กันอีกครั้ง มิดฟิลด์ในวัย ยี่สิบ ปีได้ปล่อยของปล่อยแก่นะฮะกับด้านของฝั่งแมนยูไปบ้างแล้ว ระหว่างช่วงปรีซันกระทั่งลงเตะฐานะสำรองเกมเสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้หนึ่งต่อหนึ่งต่อหน้าแฟนบอลเต็มความจุของสนามเวมบลีย์สเตเดียมแต่ว่าน่าเสียดายนะที่พ่ายแพ้ยิงจุดโทษไป หกต่อเจ็ด ในครั้งนี้แต่อย่างน้อยมันก็ทำให้คอริเยอร์เนี่ยถูกบันทึกนะว่าคือลูกหม้อปีศาจแดงลำดับที่ สองร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งรับโอกาสประเดิมสนามชุดซีเนียร์ต่อจากทางด้านของอีธานวิทรีตอนช่วงเดือนเมษายนเกมพบกับทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในครั้งนี้ ซึ่งความประทับใจดีๆที่เกิดกับมิดฟิลด์หนุ่มขอเก็บเอาไว้ละกันแต่จะไม่หยุดพัฒนาตนเองแค่อย่างนี้หรือว่าเท่านี้แน่นอนผมคิดว่าเราเองก็มีเกมที่ดีแต่โชคไม่ดีที่พลาดความที่คว้าชัยการเปิดปากผ่าน เอ็ม ยู ที วี เราสามารถใช้ความผิดหวังนี้มาเป็นแรงจูงใจสำหรับฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะเปิดฉากขึ้นสิ่งสำคัญที่สุดของผมก็คือการรักษาความฟิตเอาไว้และก็หาโอกาสในการลงเตะมากยิ่งขึ้นในครั้งนี้ซึ่งงานนี้ก็เรียกว่าเกาะกลุ่มนะฮะไปกับพวกรุ่นพี่กันบ้างเรียนรู้พวกแกจากถือว่าเป็นประสบการณ์อันยอดเยี่ยมเลยก็ว่าได้โดยคอริเยอร์เนี่ยเล่นตำแหน่งกองกลางเบอร์หกหรือว่าเบอร์แปดส่งสัญญาณว่าแมนยูนั้นอาจจะขายคริสเตียนเอริกเซนออกไปก่อนตลาดซัมเมอร์จะปิดตัวโดยมีอันเดเรสแห่งจูเบแรโปริกเบลเยียมคอยท่าที่จะเซ้งอยู่ในเวลานี้นั่นเองนะหาแต่ผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอลุ้นนะฮะว่าจะยังไงกันแน่นะครับเรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงแมนเชสเตอร์ซิตี้พบแมนยู ห้าประเด็นเด็ดเรือสางแค้นผีซิลโลกคอมมูนิตี้ชิลเอาไปแล้ว โดยการนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้นอกจากจะคว้าโล่การกุศลคอมมูนิตี้ชิลได้แล้วมันยังหมายถึงการเอาคืนในการล้างแค้นแมนยูคู่ปรับร่วมเมืองจากเกมชิงถ้วย เอฟ เอ คัพในครั้งนี้ได้สำเร็จกันอีกด้วยนะ โดยงานนี้ทางด้านของเรือใบสีฟ้าพลิกสถานการณ์จากที่เป็นรองทั้งเกมในเวลา เก้าสิบ นาทีและการโดนลูกโทษชี้ขาดเอาชนะปีศาจแดงไปได้ในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์เมื่อวันเสาร์ที่ สิบ สิงหาคมโดยสงครามแข่งเกมดาร์บี้แมนเชสเตอร์ที่สนามเวมบลีย์นั้นมี ห้า ประเด็นน่าสนใจดังต่อไปนี้ หนึ่งนะครับผมงานนี้ประบายเปิดตัวกองกลางดาวรุ่งนะโดยกันนี้เป๊ปกาดิโอรานะฮะกุนซือทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำเซอร์ไพรส์ด้วยการใช้งานนิโกโอเรนรีมิดฟิลด์วัย สิบเก้า ปีออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนอกจากนี้ทางด้านของเจมส์แม็กซ์เคที่ดาวเตะในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีก็ถูกส่งไปให้กับทางด้านของทางฝั่งเชฟฟิลด์ยืมตัวในช่วงซีซั่นที่ผ่านมาติดโผ สิบเอ็ด คนแรกเช่นกันโดยที่มีมาชเตโอ โควาซิสนะฮะมาร่วมประสานงานแต่ว่าแจ็คกิริชว่าไม่ได้มีส่วนร่วมเนื่องจากว่ามีอาการบาดเจ็บสำหรับคีย์แมนของทีมที่ได้ลงสนามประกอบไปด้วยนายทวันแอเดอร์สันและก็เออร์ลิงบาวฮาเรนที่เควินเดอบรอยกับเบร์นาโดซิลวามีชื่อนั่งสำรองร่วมกับทางด้านของซาวินโยสมาชิกใหม่ในครั้งนี้ส่วนด้านไคส์วอลเกอร์โบรดี้และก็จอห์นสโตนยังคงได้พักต่อหลังเกมรับใช้ทีมชาติในนัดชิงชนะเลิศของศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ เช่นเดียวกับทางด้านของฮูเลียนอัลวาเรสที่รอย้ายไปร่วมทีมแอตเลติโกมาดริดในครั้งนี้ ต่อมาข้อที่สอง ผีแดงใส่ชื่อเซอร์ซีนั่งข้างสนาม โดยอีริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนยูจัดทัพลงสนามโดยใส่ชื่อโจชัวเซอร์ซีนักเตะหน้าใหม่เป็นตัวสำรองเช่นเดียวกับเจดอนซันโชในขณะที่เบรนี่โยโรที่เพิ่งจะย้ายมาร่วมทีมเช่นกันในช่วงซัมเมอร์เจ็บข้อเท้าจากเกมอุ่นเกือกต้องร้างสนามไปนานสามเดือนนอกจากนี้รัสซุสฮอยรุนกองหน้าทีมชาติเดนมาร์กที่เดี้ยงในเกมกระชับมิตรอีกรายต้องพักหกสัปดาห์ปัญหากล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังทำให้เบรโน่ เฟอร์นันเดสกัปตันทีมสวมบทบาทกองหน้าตัวหลอกในครั้งนี้อย่างไรก็ตามแฮร์รี่อาร์มาสนะฮะแบ็กซ้ายดาวรุ่งชวดลงบู๊อย่างน่าเหลือเชื่อโดยบริซันโดมาชิเนสรับผิดชอบตำแหน่งดังกล่าวขณะที่แฮร์รี่แม็กไกวร์ฟิตมากพอที่จะลงบู๊ในครั้งนี้ได้ และนี่ก็เป็น สรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากครับ